มาแล้วนี่คือผู้ร้าย หมุนไปทางนู้น
หมุนตลบเลย
หมุนตลบเลยแล้วตำรวจก็มา อ๋อนี่วิ่งตาม
มันเห็นแล้วมันไปทางไหนต่อให้มันช่วยดูให้หน่อยดิ
เอาเสื้อเอาเสื้อมา
เดี๋ยวเสียเอาให้เดี๋ยวเสียเอาให้
นี่เป็นครูจริงไหมครับเนี่ย
คู่เดียว มาแล้ว
อันนี้แถวสองอันนี้แถวสาม
ติดต่อที่รถบัสเนี่ยเราติดต่อใคร
ตกลง2,400,000ครับประมาณ
ผมไม่ได้ติดต่อครับ
ขบวนการนี้เป็นขบวนการใหญ่ไหมครับ
ก็ทำมาหลายครั้งนะครับขบวนการนี้ก็ทำมาหลายครั้งนะครับมาจากทางอีสาน ขนมาจากสกลนครก็จะในพื้นที่ทางภาคกลางก็ ที่หมายก็ ที่สุพรรณบุรี นะครับ ก็เราสืบสวนมาก็ทราบว่ามันจะมีการขนยามาทาง อีสานนะครับ ก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวมาจนห้องพื้นที่ที่เราเตรียมวางแผนเอาไว้นะครับ ว่าเราจะจัดกำลังเพื่อจับกลุ่มนะครับ ได้มีการจับกลุ่มก็ตามนโยบายของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีทางผบ.ตร.นะครับแล้วก็รองผบ.นะครับก็ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเราก็จับกลุ่มได้แล้วที่สระบุรีนะครับ ได้ครบหมดครับยาบ้าก็2,400,000 เม็ดนะครับ6กระสอบกระสอบ400,000 เม็ด เป็นได้ค่าจ้างครับเอาไปใช้จ่ายนะครับปกติในครอบครัวเราก็ยังไม่สอบถามละเอียดว่าเอาไปใช้อะไรเบื้องต้นตอนคิดว่าเล่นมีการเล่นการพนันก็ถามแล้วก็ไม่ได้เล่นอาจจะยังไม่ทราบว่าเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นยังไง
ได้บอกไหมครับค่าจ้างเท่าไหร่
ก็เบื้องต้นก็50,000 บาทครับ
50,000